อัดเลยใช่ไหม พูดได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับชีวิตของคุณเป็นไปอย่างที่คุณคิดแล้วหรือยังคุณจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเงินเดือน ผลการเรียนความรักหรือว่าเรื่องครอบครัวทำไมคุณถึงไม่บรรลุมันสักทีผมไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะครับไม่ใช่คนที่เก่งเลิศเลออะไรแต่ผมมีประสบการณ์ที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเผื่อคนที่ได้ฟังจะประสบความสำเร็จแบบผมและผมรู้วิธีที่จะลิขิตชีวิตด้วยตัวเองได้ยังไงก่อนที่ผมจะบอกเคล็ดลับให้คุณฟังนะครับผมขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมก่อนตอนที่ผมอายุประมาณ 13-14 ช่วงประมาณม.ต้นนะฮะผมได้เริ่มคิดที่จะทำอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเด็กอายุ 13-14 ปีนะฮะวันหนึ่งผมได้เลื่อนเฟซดูฮะจนผมได้มีไอเดียอะไรบางอย่างมันเด้งขึ้นมาผมได้ตัดสินใจที่จะลองทำอะไรบางอย่างโดยการไปซื้อหมูตัวเล็กๆนะฮะมาเลี้ยงครับแล้วผมได้ให้น้ำให้อาหารให้มันทุกวันเฝ้าเลี้ยงดูมันด้วยความใส่ใจผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมู2ตัวนั้นเติบใหญ่ครับเป็นหมูที่ตัวใหญ่แล้วพอหมูตัวนั้นโตผมก็ได้ทำการผสมพันธุ์มันแล้วผมก็นำมันไปขายเพื่อสร้างกำไรผมก็ทำแบบนี้วนมาเรื่อยๆทำความสะอาดคอกเลี้ยงอย่างดีเข้าไปทุกวันทุกวันบางครั้งผมก็ได้ทำภารกิจประจำวันถ้าคุณทำภารกิจประจำวันหรือว่ามันมีอีเวนต์ต่างๆมาหรือว่าถ้าคุณอยากได้หมูพันธุ์พิเศษคุณก็สามารถจะซื้อมันได้หรือว่าจะทำภารกิจตามภารกิจนั้นๆไม่ว่าจะเป็นหมูไฟหมูน้ำหมูลมหมูสายฟ้ามีให้คุณหมดตามอีเวนต์ของมันบางครั้งที่ผมมีปัญหาผมก็ต้องยอมเสียศักดิ์ศรีของผมโดยการที่ไปขโมยหมูของฟาร์มเพื่อนมาครับนั่นก็คือประสบการณ์ในวัยมัธยมต้นของผมแต่ประเด็นมันคืออะไรล่ะอะไรที่ทำให้เด็กอายุ 13-14 ปีคิดได้ว่าเขาควรทำอะไรบางอย่างในตอนนั้นคุณเคยมีเงินล้านแล้วหรือยังเงินล้านนะครับมีคนเคยบอกว่าเงินล้านแรกอ่ะมันยากแต่คุณฟังผมนะครับมันไม่ยากครับเคล็ดลับของการที่จะได้เงินล้านแรกมาอย่างง่ายดายนะครับคุณจะต้องทุ่มเทมันอย่างหนักคุณต้องกระหายมันจริงๆคุณจะต้องยอมเสียทรัพยากรที่มีค่าของคุณนั่นก็คือเวลาคุณจะต้องยอมทุ่มเทเวลาไปกับมันทำยังไงล่ะผมใช้ทรัพยากรที่เรียกว่าเวลานำไปเอาเงินล้านมาได้ยังไงตอนนั้นผมอยู่ประมาณมัธยมปลายนะฮะการที่ผมได้เงินล้านแรกนั้นผมได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะฮะตอนนั้นวัยจะย่างเข้าสู่มหาลัยผมจะต้องเสียสละเวลาไหนจะต้องอ่านหนังสือเข้ามหาลัยไหนจะต้องทำสิ่งนี้สิ่งที่ผมทำก็คือผมเก็บเงิน จากการตี monster ฮะ ผมไม่ได้ได้แค่เงินนะฮะผมได้ทั้งประสบการณ์ EXP ต่างๆผมจะต้องใช้เวลาอย่างมากในการตี monster กว่าพันกว่าหมื่นกว่าแสนตัวจนกว่า monster นั้นจะ drop ของมาให้คุณหรือเรียกว่าขยะและทำให้ผมมีของไปขายให้กับ NPC นั่นแหละครับประสบการณ์เงินล้านของผมและผมไม่ได้ได้แค่ล้านเดียวนะฮะผมได้หลายล้านมากครับผมรู้ครับว่ามันไม่ง่ายนะครับที่จะได้เงินล้านเหมือนผมนะครับผมไม่ได้ดูถูกนะครับแต่ว่ามันต้องเอาจริงเอาจังอ่ะซึ่งผมก็เป็นคนคนนั้นที่ หามรุ่งหามค่ำมากครับในการที่จะได้เงินล้านมาหรือว่าในศัพท์ทางเทคนิคทางวิชาการเขาเรียกว่าเงิน M นะฮะฟังมาถึงตรงนี้คุณคงอยากจะรู้เลยสินะว่าอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้นได้เงินล้านตั้งแต่อยู่มัธยมปลายกุญแจสำคัญของผมก็คือการลิขิตชีวิตด้วยตัวเองครับการลิขิตชีวิตด้วยตัวเองเป็นสิ่งที่ทำได้ด้วยตัวเองตามที่ชื่อมันบอกและผมอยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟังเพราะผมจะพูดมันเพียงครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆนะฮะใครมีกระดาษนำมาจดครับใครมีมือถือมีแท็บเล็ตมีอะไรผมอนุญาตให้อัดเสียงอัดคลิปได้หมดนะฮะเพราะผมจะพูดเป็นครั้งเดียวเท่านั้นและมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ การลิขิตชีวิตด้วยตัวเองนะครับผมจะต้องใช้อุปกรณ์แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับโอเคครับพร้อมแล้วนะครับทุกคนการลิขิตชีวิตด้วยตัวเองนะครับทำแบบนี้นะฮะ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อกุลิศนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อโจ้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับใครอยากรู้จักผมนะว่าผมเป็นใครว่าผมทำอะไรก็ผมทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตของผมนะครับก็อยากรู้จักผมมากขึ้นก็ไปติดตามได้ใน YouTube นะครับ Lit Life นะครับก็ LITLIFE นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ลืมไหนๆก็ทำคลิปแบบนี้แล้วนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่า ชีวิตของคุณนะครับจงลิขิตเองอย่าให้ใครมาลิขิตครับ เดี๋ยวไม่แห้ง